น้ำเงินขาวโบกปลิวปลิวสง่า ดังเตือนว่าให้พวกเราก้าวไป สู่จุดหมายปลายทางที่ยิ่งใหญ่ ดุจแสงไฟส่องให้กับสังคม ศิลาทองพิทยาสรรฟันฝ่า สู้ปัญหาอย่างอดทนคนชื่นชม ศิลาทองสู้งานอย่างเกลียวกลม เรานิยมสละเหงื่อเพื่อสถาบัน มาพวกเรามา ชูปรัชญาให้ระบือถือซื่อสัตย์
โรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์ ได้รับอนุมัติให้จัดตั้งเป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบล เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับบริจาคที่ดินให้สร้างโรงเรียนจากนายสงวนสายหยุด นายเปลี่ยนคูณสุข นางศรีประจันพรานป่า เป็นที่ดินจำนวน สามสิบห้า ไร่ สองงาน สิบสี่ ตารางวา บริจาคผ่านพระครูสุมนสารคุณ
มีนักเรียนจำนวน สามร้อยสามสิบเจ็ด คน คณะครูและบุคลากรทั้งสิ้น สามสิบสี่ คน ภายใต้การบริหารงานของนายจงมิตรศรีชัย ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายมนตรีแจ่มศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียน โดยมีนายจันทั่งทอง เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษา
คติพจน์ประจำโรงเรียน อัตตนาโจทยตานัง หมายถึง จงเตือนตนด้วยตนเอง สีประจำโรงเรียน น้ำเงิน ขาว ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นปาริชาติ หรือต้นทองหลาง สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน สอศาลา สอเสือ เอกลักษณ์โรงเรียน สถานศึกษาพอเพียง อัตลักษณ์นักเรียน มีจิตอาสา
วิสัยทัศน์ โรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์ มุ่งจัดการศึกษาด้านมาตรฐาน พัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ พัฒนาระบบเทคโนโลยีให้ทันสมัย บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนร่วมประสาน บริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ โครงการและกิจกรรมที่โรงเรียนได้ดำเนินการมีดังนี้ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เกษตรพอเพียง งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โรงเรียนสวยด้วยคุณธรรมแปดประการ สอบธรรมะก้าวหน้าและธรรมะสนามหลวง ทัศนศึกษา กิจกรรมวันสำคัญ เข้าค่ายพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ธนาคารความดี สมาธิก่อนเรียน สภานักเรียนเพื่อนพ้องชวนพี่น้องเข้าวัด สวดมนต์ไหว้พระประจำสัปดาห์ ผลงานที่ภาคภูมิใจมีดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นโรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาพอเพียง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โรงเรียนวิถีพุทธ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับรางวัล สามสิบสอง เหรียญทอง ยี่สิบหก เหรียญเงิน และ หก เหรียญทองแดง จากการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาโดยผ่านการคัดเลือกเป็นตัวแทนแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบสี่ จำนวน สอง รายการ คือ วาดภาพระบายสีประเภทบกพร่องทางร่างกาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม และจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึง หก